ว่าสิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลค่ะ
จ้ะ
นี่นะคะ มาเจอคุณแม่อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ครบรอบเนาะคุณแม่เนาะ
มาสวดมนต์กับลุงพล
จ้า คุณพ่อก็มาบ่ค่ะคุณแม่
มาจ้ะหลงกันแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ปู่ปาริจิตกว้างขวางหลงแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ
หลงกันพ่อจักคนไปสาวๆ ไปหาสาวอยู่ไสบุ
อ๋อ ย่าง ย่างอัน ย่างเลาะนี่ หม่องย่างหลายเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มันโล่งดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อากาศแบบบ้านๆ เฮาเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
จ้า โอ้ย หนูดีใจในมื้อนี้
ปูแล้ว แล้วก็งาม
หนูดีใจค่ะ ที่มื้อนี้มาเจอคุณแม่อีกเนี่ย เพราะว่ามื้อนี้วันพระใหญ่ค่ะ
ต้องมาซอยสู้กัน
ค่ะ หนูก็ตั้งใจหนูสิมาแบบนี่แหละค่ะ
น้ำใจพี่สาวน่ะมันต้องจัด
ค่ะ ค่ะ
ให้น้อง
ค่ะ ค่ะ
นะ
หนูน่ะบ่แม่นหยังดอก อันคุณแม่ หนูมา หนูแบบว่าอยู่กับน้องตลอดตลอด แต่ว่าหนูบ่ค่อยสิมานั่นปานใดนั่นนะคุณแม่ ค่ะ เพราะว่าหนูก็แบบเฮาอยู่แบบเมาะๆ แมะๆ อยู่ปกติของเฮาน่ะคุณแม่จ้า
จ้า
มีหยังเวียกหยังเฮาก็เฮ็ดไปจังซี้
เฮ็ดไปเนาะ
จ้า จ้า หนูก็แต่กี้แต่ก่อนหนูก็เฮ็ดงานอยู่อันสมุทรปราการ
จ้า
น้องหนูนี่ก็ผู้นี้ก็ไปหาหนูนั่นล่ะ ก็หนูนี่ล่ะฝากงานฝากหยังให้ก็ได้
จ้า
ลุงพลเนี่ยแหละ กับป้าแตนน่ะ
ออนมันโตน้อยหนึ่งป้าออนก็ดี
จ้า จ้า ตัวน้อย เพราะว่าแพงน้องหลายก็เลยให้น้องกินหลายหั้นน่ะ <laughs> ไชยพลกินข้าว กินข้าวคำใหญ่เด้ มือเพิ่นแฮงใหญ่ๆ จับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเด้ ไชยพลน่ะ จ้า
อันนี้แฟนคลับเพิ่นมาแล้ว ไปถ่ายรูป
จ้า เพิ่น จ้า จ้า
ป้าออน
ไป ไปคุณแม่ไป
ใส่เสื้อตัวเก่า
ย่างไปเฮา นู่นนะคะ รถป้าออนก็จอดอยู่หน้าห้องน้ำลุงพลนะคะ จอดขวางเลยนะคะคุณ FC แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ป้าออนเห็นที่เหมาะนะคะ ที่เหมาะป้าออนก็เลย ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมนนะคะ โอ้ย <laughs> สวยมากๆ เลยนะคะคุณ FC มี FC นะคะ มาหาลุงพลนะคะ เดี๋ยวป้าออนจะพามาดูว่า FC มาจากไหนนะคะทุกคน สวยงามมากเลยนะคะทุกคน มี FC มา เดี๋ยวป้าออนพามาดูใกล้ๆ นะคะ ย่าสวัสดีค่ะ คุณเน่งสวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพาจำศีลค่ะ วันศีลค่ะ วันศีลวันนี้ค่ะ วันศีลใหญ่เนาะค่ะ เอ้า เล็กอีหยังเนาะอันนี้เนาะบัดนี้ อ๋อ <laughs> ฉัตรนะคะ ย่าอาชิ หนูว่าถามว่าเหล็กอะไร
ฉัตร ต้นฉัตร
อ๋อ
ไป เราไปเย็บผ้า ไปเย็บสาด
มาเจอคนสวยอีกแล้ว
ไปเย็บสาดกัน
หนูว่าหนูจะมาถ่าย FC มาจากไหนคะนั่นน่ะ
เยอรมัน
เหรอคะ อ๋อ กำลังเดินอยู่ข้างบนนะคะ ลอดใต้ท้ององค์ปู่อยู่
เออ กับพี่เจ้อ มาดุมๆ
นี่นะคะ FC มาจากไหนเนาะ นี่ค่ะ เวลาขนาดนี้ก็ 4 โมงกว่านะคะคุณ FC สวยงามมากๆ เลยนะคะ <laughs> ป้าออนได้ยินเสียงลุงพลนะคะ พูด ได้ยินบ่หู ไม่รู้คุยกับใครนะคะคุณ FC นี่นะคะคุณ FC มาจากต่างประเทศนะคะ นี่ค่ะ มาไหว้องค์ปู่นะคะ มาไหว้องค์ปู่ เดี๋ยวป้าออนพาคุณ FC ขึ้นมาดูนะคะ ใกล้ๆ เลยนะคะ ว่ามาจากไหนนะคะ สวยงามมากๆ เลยนะคะ ดูค่ะ องค์ปู่ปาริจิต นาคราชนะคะ ด้วยแรงศรัทธานะคะ FC ทั่วโลกนะคะ สวยงามมากๆ เลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวมาก็ได้ไหม มาก็ได้นี่
สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ
ไปจำบ่ได้ไหม แก้วมันก็จำ เออ ได้แล้ว เอา เอียงค่ะ แม่ก็ได้ ต้องเอียงคอมันจะแข็งขัน
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มาแต่ไสคะเนี่ย
มาแต่ท่าอุเทนค่ะ
โอ้ ท่าอุเทนบ่ค่ะ
นครพนมเขาเด้
นครพนม ท่าอุเทน
ท่าอุเทน
กับบ้านอีพ่อนั่นตัว บ้านอีพ่อลุงพลนั่นตัว ท่าอุเทนน่ะ บ้านค้อท่าอุเทน
อ๋อ บ้านค้อห้วยไห่แม่นเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อ เพิ่นอยู่หั่นเหรอ อ๋อ
ปู่พ่องอยู่บ้านห้วยไห่เนาะ
เอ้า
จ้า ป้าออนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าออนนะคะ ป้าออนนะคะ
จ้า
ป้าออนเอ่ยลุงพล
แม่น
สวนทางกับอีพ่อพองเมื่อกี้นี่ พ่อพองมาแล้วนกก็เลยมา ป้าออนก็เลยมาค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะเด้อ พี่น้องบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ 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 หั่นคือเว้ายอดบ้านนั้นห้วยไห่เนาะ จ้า แม่นอีหลี แม่นอีหลีค่ะ แม่นอีหลีค่ะ แม่นค่ะ อีพ่อก็อยู่ท่าอุเทนห้วยไห่นั่นแหละ
บ้านค้อห้วยไห่
แม่นค่ะ เมื่อตะกี้ปีใหม่เนี่ยพวกหนูก็ยังไปกินปลาอยู่กับกลุ่มเครือญาติพี่น้องอยู่ค่ะ
โพนสวรรค์นี่ซั่นเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ เว้าคือกันเนาะค่ะเนาะ
คือกัน
ค่ะ
เบิ่งแต่แรกๆ เลยได้เบิ่งลุงพล
จ้า โอ้ จะแม่นมีแต่ผู้งามๆ เนาะ แต่บ้านเฮา
เนาะ เฮาได้ย้อง
จ้า จ้า
โอ้ เป็นตาแพงเนาะป้าออน
เป็นจังใดคะ มาฮอดมาถึงองค์ปู่แล้ว ดีใจบ่คะนี่ ดีใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เว้าพื้นว่านี่จากพุ้นมาพี้แฮงงามกว่าเก่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ แฮงเจริญอีหลี คักหม่องนี่
จ้า คักอีหลี งามอีหลีเนาะ เหมาะเนาะ
แม่นเหมาะค่ะ
หนูว่าเหมาะอีหลี แบบว่าคนกายไปกายมาในหนทางอะนะ
เก่าย่านมันคนหลายกะเดียกะดอ
แม่นบ่ค่ะ โอ้
ก็เลยมาก่อน
อ๋อ
เพราะว่าอีกจักหน่อยมันก็สิได้กลับเยอรมัน
แม่นค่ะ มื้อวันที่ 9 เพิ่นสิเฮ็ดอันพิธีบวงสรวงองค์ปู่ค่ะ ค่ะ เพิ่นก็เชิญชวนคุณ FC ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ
ขนาดบ่ได้เชิญทั่วโลกก็แน่นแล้ว
ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ที่บ้านเดียวกัน บ้านปู่ผ่องนะคะ บ้านเกิดปู่ผ่องนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านท่าอุเทน บ้านค้อห้วยไห่ แม่นค่ะ แม่น
ไปตีฆ้อง ไปจุดธูปบัว
ค่ะ ตีได้ค่ะ เดินถ่ายรูปได้เลยค่ะ เนี่ย สิมักมุมใด
แบบว่ามัน
ค่ะ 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 งามอีหลีค่ะ ค่ะ งามค่ะ งาม
งามกว่าอันตัวอันนั้นอยู่ในเนาะ อันหน้าเบิ่งข้างแน่เบิ่งดู
โอ้ย หนูยังเป็นหวัดอยู่คุณแม่
บ่แล้ว ลุงพลก็ว่า
ลุงพลน่ะ พ.ศ. 19 แต่ว่าหนูน่ะ พ.ศ. 16 ค่ะ
19 50
แล้ว 16 ก็ 16 แล้วล่ะ
หนูเกิด พ.ศ. 16 16 ก็สิ 50 เนาะค่ะเนาะ ในเดชนา จ้า
ลุงพลแล้วเป็นอ้ายเหรอ
ลุงพลเป็นน้อง น้องชายหล่า
อ่อนก็
จ้า
ยังเป็นน้อง
อันนั้น 40 กว่า อันนั้นว่า 45 นี่บอก
จ้า
ลุงพล
45 46
เนาะ 16 เลย 38 16
อ๋อ ที่เฮา ก็เป็นน้องเฮาเลยเนาะ
เป็นน้อง ที่ไหนจัง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านเดียวกันกับปู่ผ่องเด้อค่ะนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้งามๆ มึงเนี่ยเจ้า เพิ่นมาฮอดมาถึงลุงพลก่อนมื้ออันบวงสรวงองค์ปู่อีกเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เพิ่นคิดว่า เพิ่นคิดว่าอันงานบวงสรวงนี่คนสิหลาย เพิ่นก็เลยมาก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เพิ่นว่า อันได้มาฮอดมาถึงแล้วเนาะ แม่น ได้เห็นแต่ในช่องยูทูบแม่นบ่ค่ะ
กอกคุณ ค่ะ แล้วบัดนี้พอมาฮอดจักเทื่อเลยมาฮอดนี่แหละ มาแต่เยอรมันพุ้น
สาธุบุญ สาธุบุญเนาะ
ไปจุดธูป
ค่ะ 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 นี่นะคะ เป็นพี่น้องนะคะ หมู่บ้านเดียวกันนะคะ กับปู่ผ่องนะคะ เนี่ยค่ะ เครือญาติพี่น้องนะคะ ได้มาถึงองค์ปู่แล้วนะคะ ได้มาขอพรจากองค์พ่อปู่แล้วนะคะ สวยงามมากๆ เลยนะคะ สวยงามมากๆ เลย บรรยากาศ 4 โมงกว่าๆ นะคะ ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ